สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าครัวอีกแล้วครับเข้าครัวมาเฮ็ดเมนูอีกแล้วเนาะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับวัตถุดิบของเฮานะครับเนาะก็สิประกอบไปด้วย ไก่สับนะครับเนาะไก่สับเอาทุกส่วนของไก่มาเลยครับเด้อประมาณครึ่งโลกินหลายคนเติบนะครับเนาะ ก็สิมีใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับตะไคร้นี่ทุบทุบแล้วก็หั่นเป็นตอนนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น พริก แดงตำใส่หัวหอมตำพอบุบๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นพริกลูกพริกลูกโดดนะครับเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นผักครับ ผักก็จะมี หลักๆเลยผักชีลาว นะครับแล้วก็ ลุยหรือผักกาดขาวนะครับแล้วก็อ่าต้นหอมนะครับต้นหอม แค่นั้นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงครับนี่ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา นี่ครับน้ำปลา ปลาร้า ชูรส ข้าวคั่วครับพี่น้องมีสำนีแหละครับเครื่องปรุงกับวัตถุดิบโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดน้ำกันครับ ครับ ครับพี่น้องพอเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับเนาะเราก็ตั้งหม้อติดเตาครับ ติดเตา ติดเตาแล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับเติมน้ำไปก่อนจักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อว่าให้ไฟมันไหม้หม้อนะครับเนาะเติมน้ำลงไปครับ หลังจากนั้น เราก็เอาเนื้อไก่นี่ครับ ที่เราสับไว้นะครับเนาะลงไปครับ นี่ครับลงไป เพื่อยังล้วนก่อนครับล้วนเนื้อไก่ก่อนเนาะอ่าใส่ไปครับ รอหม้อเดือดครับวันนี้ พอหม้อเริ่มเดือดนะครับเนาะ อ่ามึงน้ำจังน้อยน้ำเริ่มสีแห้งนะครับใส่น้ำไปอีกหน่อยนะครับ เติมน้ำไปอีกนะครับ ล้วนในไก่มันสุกนะครับเนาะล้วนในไก่มันสุกแต่ว่าก้อนไก่ที่ก้อนที่ไก่ที่สุกนะครับ ใส่นี่ครับ ตะไคร้ก็ใบมะกรูดนะครับตะไคร้ทุบ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย หอม กับพริกแดงที่เขาโขลกไว้นะครับเนาะโขลกไว้พ่อหยาบๆนะครับใส่ลงไปเลยครับ เอาไปขัวน้ำกันนะครับเนาะ อ่า ให้เรียบร้อยแล้วก็ขัวมันเข้ากันเลยครับพี่น้องขัวมันเข้าเครื่อง ขัวไปเลยครับ ดับข้าวไปได้โตนะครับเนาะ ขัวไปให้มันเข้าเครื่องกันแล้วก็ดับข้าวไปได้โตเราก็เฮ็ดให้เครื่องหอมพวกนี้มันออกกลิ่นหอมน้ำนะครับ ขัวไปเลย ขัวไปเลยขัวจนไก่มันสุกนะครับพี่น้อง ขัวจนให้ไก่มันสุกนะครับเนาะ นี่ครับ หัวไปครับ ถ้ามันบ่เดือดกับปล่อยไว้ครับให้มันเดือดก่อนนะครับเนาะ เอาโอเคครับรอให้ไก่สุกก่อนนะครับเรามาเบิ่งวิธีการปรุงกับขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ อ่าพอเราล้วน ไก่ได้ที่นะครับเนาะ อย่างแรกที่เราต้องใส่นะครับ คือนี่ครับน้ำปลาร้านะครับ ใส่จากประมาณ ทัพพีกลัวๆนะครับเนาะอย่าใส่หลายด้วยครับมันจะเข้มเนาะ นี่ครับใส่ลงไป เป็นน้ำปลาร้าเรียบร้อยนะครับเนาะปล่อยไปจะเข้าครับปล่อยจะเข้าให้น้ำปลาร้ามันเข้าเครื่องก่อนนะครับมันเข้าเนื้อก่อน อ่าลืมบอกไปนะครับเนาะไก่นี่เขาจะใส่ไก่เหนียวหรือไก่บ้านหรือไก่ยังก็ได้ครับเอามาเห็ดแกงอ่อมนี่ได้เบิดครับ ได้เบิดเนาะ นี่ครับล้วนให้มันเข้ากับน้ำปลาร้าแบบนี้ครับ ล้วนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกได้ที่นะครับน้ำปลาร้าก็เริ่มเข้าเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสิ่งต่อไปที่ต้องเติมนี่ครับ น้ำล้างครกพี่น้องน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยครับ ความนัวมันอยู่นี่แหละมันอยู่กับน้ำล้างครกนี่แหละครับ ใส่ลงไปครับแบบนี้ ที่นี่ตั้งหม้อไว้ให้มันเดือดครับตั้งหม้อให้มันเดือดเนาะรอให้มันเดือดอย่างเดียวครับ คือไก่มันสุกแล้วนะครับเขาล้วนสุกแล้วนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงครับพี่น้องครับ ครับพอใส่น้ำลงไปนะครับ เห็นว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วเริ่มปรุงรสได้เลยพี่น้องครับ เริ่มปรุงรสก่อนนะครับเนาะ เริ่มจากใส่ชูรสอุ้ยเฮียมาหลายดอกซ้ำนี่นะครับเนาะเครื่องมาถึงถึงเครื่องทัพพี่ดอกประมาณหนึ่งหนึ่งส่วนสี่ของทัพพี่นะครับเนาะใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปนะครับชูรสบ่มีรสชาติแต่มันซอยเฮ็ดให้ ชูรสอื่นขึ้นนะครับชูรสอื่นขึ้นให้มันกลมกล่อมนะครับเนาะชูรสเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยครับ ใส่น้ำปลาไปจักประมาณเครื่องทัพพี่ครับ บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเพราะว่าเราใส่ปลาร้าไปแล้วนะครับเนาะใส่น้ำปลาไปจักเครื่องทัพพี่นะครับ คนๆครับพี่น้อง คนๆเลย ครับเนาะหลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งครับ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วใส่แค่นี้แหละครับเครื่องปรุงนะครับเนาะซิมเบิ่ง อืม รสชาติใช้ได้ครับพี่น้องครับ ครับพอซิมรสชาติได้ที่นะครับเนาะเราก็เริ่มใส่ผักนะครับนี่ครับเริ่มจาก ผักชีลาวลงไปเลย จริงๆมันก็ใส่ใส่พร้อมๆกันนะครับใส่มันสุกพร้อมกันเบิดเลยเนาะผักเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ผักที่เขาเตรียมไว้เนี่ยทั้งเบิดเลยครับใส่ลงไปนะครับเนาะ ใส่ลงไป นี่ครับ ของผมมีลุย ผักชีลาวแล้วก็ ต้นหอมนะครับเนาะ กับอ่า ถั่วฝักยาวหน่อยหนึ่ง บ่ใส่บักเขือนะครับผมบ่ใส่บักเขือเพราะว่าผมบ่มักกินบักเขือเนาะถ้าผู้ใดมักกินบักเขือก็ใส่นะครับเนาะนี่ลุย ใส่ลงไปครับ ลงไปเบิดเลยพร้อมกันเลยนะครับเนาะ รสชาติมันโอเคแล้วนะครับพอใส่ผักลงไปมันก็จะเพิ่มความหวาน ให้น้ำอ่อมอีกจังหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับหลังจากนั้นก็กด กดผักให้มันลงครับ คนผักให้มันเข้ากันกดผักให้มันลงนะครับนะมันแตกนะครับเนาะ รอผักสุก ถือว่าเป็นอันในทีครับ พอใส่ผักลงไปเรียบร้อยนะครับเนาะผักเริ่มยุบแล้วน้ำเริ่มเดือดนะครับนี่ พริกลูกโดดใส่ลงไปครับ ครับพอใส่พริกลูกโดดเรียบร้อยนี่ครับข้าวคั่ว นะครับเนาะข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ใส่ลงไป มักคนก็ใส่หลายเด้อมักบ่คนก็ใส่หน่อยครับนี่ ใส่ลงไปผมใส่ประมาณสามช้อนนี่เนาะสามช้อนแกงนะครับเนาะ มันนี่ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันครับ คนเลยนะครับเนาะ นี่ เป็นไดบัดนี้อ่อมไก่ อัวรั่วผักอัวรั่วน้ำอัวรั่วครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับสีสันหน้าตาเป็นแซ่บบ่พี่น้อง โอเคครับพอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วนะครับเนาะพอใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้ว ปิดเตาครับเป็นนี่พร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ครับตอนนี้แกงอ่อมไก่ น้ำอ้วนรั่วรสชาตินัวๆเขาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เขามาตักเสิร์ฟไปเลยครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ ตักเสิร์ฟจังน้อยนะครับเนาะ นั่นเห็นบ่ครับรสหน้าตาสีสันก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับผักชีลาวอ้วนรั่วเลย นะครับเนาะหอมห่วยๆครับพี่น้องครับหอมอีหลี หอมอีหลีผมบ่เอาเล่นนะครับนะ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ลองเอาเพจเบิ่งนะครับสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้บ่มีสูตรใต้โตนะครับสูตรสายดาสารคาม เฮ็ดในแซ่บนั่นแหละ ขอให้มีสองเศร้า <laughs> ว่าไปนะครับน้องพี่น้องเนาะมวนๆกันครับผม เรียบเดี๋ยวตักเสิร์ฟก่อนครับ ครับพี่น้องตอนนี้อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหอมอีหลีครับพี่น้องนัวพร้อมนี่ครับ มึงสีสันหน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวซิมให้เบิ่งจะค่ำนะครับเนาะซิมเบิ่งจะค่ำ อย่าถือลูกโดดเด้ออย่าถือลูกโดดนี่ไห้แท้ๆ <laughs> ห่อนห่อนอยู่ครับ โอ้ รสชาติแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมักก็ลองเพจตามกันนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำครับผมจะไว้พอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ